เมื่อน้องโฟร์ทเดินมาแล้วเจอเพื่อนชายของเขาแล้วเจมก็บอกให้น้องโฟร์ทหยุดเดินก่อนครับ
หยุดก่อนครับ
เจมมีอะไรจะพูดกับน้องโฟร์ทนะอยากรู้แล้วดิ
ห้ามไปเด็ดขาด
ทำไมเจมถึงพูดว่าห้ามไปเด็ดขาดไม่อยากให้น้องโฟร์ทไปไหนอยากให้น้องโฟร์ทอยู่ด้วยหรอ feel แบบอ้อนแฟนเลยอยู่ด้วยกันก่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะ
ผมมี challenge มาให้คุณนะครับ ห้ามพูดใส่ไมค์
อ๋อเจมีไนน์มี challenge มาให้น้องโฟร์ทเล่นนี่เองแต่ทำไมถึงไม่ให้น้องโฟร์ทพูดใส่ไมค์นะ
แล้วคุณอยากได้อะไรเดี๋ยวผมซื้อให้
แล้วคุณอยากได้อะไรเดี๋ยวผมซื้อให้คุณคิดว่าน้องโฟร์ทจะทำได้ไหม1ทำได้2ทำไม่ได้
คุณชื่ออะไรครับ
น้องโฟร์ททำได้แล้ว1ข้อมาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ
โฟร์โฟร์น่ารักไหมครับ
โฟร์ทน่ารักไหมครับมัมหมีตอบได้น่ารักมากน่ารักที่สุดเลยตอนน้องโฟร์ทแลบลิ้นเจมีไนน์ขิดแน่นอน confirm แต่เก็บทรงสาววายสมองไหลแล้วเมื่อเจมีไนน์ถามน้องโฟร์ทว่าเจมีไนน์น่ารักไหมน้องโฟร์ทน่ารักครับแล้วคำถามต่อไปเขาหล่อละสิ
คุณเข้าใจกติกาไหมเนี่ยฮะ เจมินายน่ารักไหม เขาหล่อละสิใช่ไหมล่ะ โอเค
ใช่ไหมล่ะน้องโฟร์ทส่ายหน้า
ถือว่าคุณชนะแล้วนะครับดีใจด้วยครับ อยากได้อะไรครับ
เมื่อน้องโฟร์ทชนะเกมแล้วเจมถามน้องโฟร์ทว่าอยากได้อะไรเป็นของรางวัลครับน้องโฟร์ทเลยตอบว่า
ผมอยากไปดูแสงเหนือครั้งแรกครับ
ผมอยากไปดูแสงเหนือครั้งแรกครับรอดูทริปเจมโฟร์ทไปดูแสงเหนือด้วยกันกว่าที่เจมเอากล้องลงแล้วพูดกับน้องโฟร์ทคือมัมหมีขิดของจริงโฟร์ทแต่อยากไปดูแสงเหนืออะเจม
โบรต้องพูดว่าอยากช็อป33 ที่ Lazada ก่อน อยากไปดูแสงเหนือ เดี๋ยวพาไปทีหลังแต่ 33 เนี่ย
เดี๋ยวพาไปดูทีหลังแล้วน้ำเสียงที่เจมใช้คุยกับน้องโฟร์ทคือฟินมากแม่
ไปช็อปกับ Lazada เซลใหญ่ครั้งแรกของปีก่อน โอเคครับ ชนะแล้ว 33